алаве алаве напудо เว дифон โก фовала 콰 й ตาส ортифакодикова лобувети пакалеква ก до аведа ира до исраи исрела кокиби атахалоса тави เตดิบานิโร атай ดูโลอบายนึกโลเลเอ่อซอร์สตอตอสเลตาด у тайали тагасоор ไคเนอิ хили เมดาโล월드포럼ข่าวสารต่างประเทศอเวกวิโลตากาโซตไคเนโล เวลโลเวด้าอคูโตเดเวด้าบรีทิงนิวส์อิสราเอลออกประกาศถึงพลเมืองอิหร่านเดเวด้าเลวิโวอูอะตากัสออิสราเอลนี้อาวเวดุติญญาเวด้าปัวอิหร่านอาคูปูวิปูติฏพะเน้อทาตูติญญาเนาะอาวเวทุทเวด้าทาตูติญญาระคาสู้ปัวอิหร่านอาชีโฟโกปูสิฏพะอูตากัสอกวยโลดาเปเตชีเย คือคีดถูกคิดชี้เย่อ่าเพนย์ีชิโนผ่าตัเสร็ตคันนีเลยหาคอลก็เยนารีท์ข้ออาตอนนกวยไม้ได้ปลกไคินารียดีทุกบ้านไม้ด้เพย์มือขึ้เราอ่าลุยนารีก็ปลกกับป่าเพนนี่นี่เหรอตากงแต่วนนี้กล้วยดอกเวเดวันด้เลยแถลงการเตือนภัยฉุกเฉินจากกองทัพอิสราเอล IDF ถึงชาวอิหร่าน ประชาชนชาวอิหร,ร่านเดเวดาเลอรตาดูตี้เนียเอาไว้อีมเวดาตาฮิบลล์หรือโวอูเลอะเฮเวด้าเลาเอไอดีเอฟอิสราเอลตาดอเตเดออัคซ์สู้ปวีอิหร่านที่พวกก่อพูดที่ผ้ะอาวุธนี่หรอขอแจ้งเตือนประชาชนทุกคนที่อยู่หรืออาจจะอยู่ใกล้กับสถานที่ผลิตอาวุธและสถานที่ที่เกี่ยวข้องในประเทศอิหรา่าน เตวิดาเลยฮิบอโลเวดาสู้อิรันกว่าที่พกโกผูละอาอุบุลลอตาดอตาตีท่อตาตีท่อตาสู้ท่อกลุลิปราตาอัลลอฮ์โดตาลอละอาบัดช่วยดอกเตือตาลอต็มพระโอ๋น่าฮิบอโลเวดากว่าสโวพูกว่าวิโพลาอุตเลตาลอและตาตีท่อกลุลิปราตาอัลลอฮ์มินไม่บอตาลอละอาบัดช่วยลอกเดือสู้ ดี๋ยม่เวนิวเคลียอตารลอไม่รีตาปากาโกลเซียลอไม่รีสื่ออาตารติดผาไม่รีเฮียเปล่าไม่ได้กว่าเราอ้ลตาลอติดผาเนียอุกอดดีโก้หาวิบรอเตเวนได้เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาอพยพออกจากพื้นที่เหล่านั้นทันทีและอย่าเดินทางกลับเข้าไปจนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติมเตวนด้เลดีโซเลกสูตาโอหมูสื่อซาสมูอตาบิตาเบออาวงนี ตัวเ yup, ต้ามุดตือ you, ตลอดบยเอาวอตเกนี้หาทอกวีเลตาโลตากเลลาอุบุดอกลคีปาสัลอลติผ้าเลตาเซกตอตที่โคตะกีดอตัวต้าแฮกีกระดาตืีนตัเลือกมเมซื้อกีมาซุกิสีนี่อ๋อพาเวนี่รโลาไว้ล Mont ้วคือโคดอกกลาลอ เตวดาลตึูบ้าหาดหอเตที่หอตูบ้าฮากีดีตุรีผมมีเตเตบ่าตูเลฮากีดิบ้านนี้ฮากีตุรีวีบล็อกเวกันโดเวเตเวดาการอยู่ใกล้สถานที่ดังกล่าวอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเตเวตาลอตากเลเลสูโอบุออตตีดพ้านี้กับเกทอบอาฝุกตากลับบ้านยุเลสูสากสมัววออาคอมยอเอดอเตเวดาเลตูกตูบาฝึกเลตากีตาปราตี ขอให้ทุกท่านดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างมายิมานอสตสาตริหีหาทอนและอชัวเคลเลซตูตาบิตาเบอรโดปวันเลอาโอเลสิูโคสืูเขือนติภาพาอาวซีโกนี่หรอมหาวิทเาลาชูรีเตเวตาลอตักเลติดาอิมิตาลาอัลบายยูดูมา วีบร็อคเวย์กระโดดไวการประกาศข้างต้นหลังจากกองทัพอิสราเอลแถลงเมื่อเช้าวันเมื่อเช้ามืดวันอาทิตย์ว่าได้โจมตีสำนักง,งานใหญ่ของกระทรวงกลาโหมโครงสร้างพื้นฐานของโครงการอาวุธนิวเคลียร์และเป้าหมายอื่นๆแต่เวด้าเลอรดทัดดี่ยานคาร์นิเดอร์วีบร็อคคินเนอร์คอมมิออเกต้เวด้ากล่าแเผ่อิสราเอลข่าวเวดาอิร่านอ่าตาดอสเดอร์เวทโลอารูปาัดดูวีบร็อคนี กลุลีปราตาอาตาตุทหอลอดอนิวเคลียร์อาตาตุทหอลลอฮวิเอโลคีเอาไว้ที่บารอเวดัซูปวีอิรันอารทิพกอโพซิต่าอาโอตที่ขวนเี่ยโออาวิบรอนเดเดเตวตตาเลระขณะที่สองประเทศยังคงยิงตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สามเลือกอคิเบย์อัลเบอร์เจนีเตวตตาคาลโเวดัสต์ หนึ icana, ่งราเวด้าเลอร์เซอร์โซตสออปุรีเอาไว้นิดเลออิสราเกัปานอนอตาก็โซเทวได้แลอร์าาตันี่ทบาเวด้าเซอร์โอฮลีนอแล้วอิรัตกัปากรอนี้เอาไว้ปาพลาทอเวด้าเจเจอีก เจ้าหน้าที่อิหร่านระบุว่า18จังหวัดจากทั้งหมด31จังหวัดของอิหร่านได้รับผลบกระทบจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลณอิหร่านตะกปาปาปลาทอเวเตเวดาอักตูเวอากอรีอุเวดาเซอร์ชีตบีบาซาตานากีเตเวดากอรีเซอร์ชีตบีอนนี้ข้าวีอิสราเอลนี่หรอกฮาอักตูเวสีเดาภาเคลลกอรีตะชีโคบีลี นอคอมเมอร์คอลเรทที่ขอบเปดในเกทั่วไว้ได้อิสราเอลอัตตาคาลาเวล่ากลุ่ม4ประกาศศาสดาอัลลีเอเอเตชิดเปดที่ขอบเปดแต่ผาโฮลีดเดอร์ตักวาลีดเดอร์บัลกานออืมเอาเวย์นีดูเมกะเมื่อละวะดะห์ติคลีเตดว่าป่ะวิบรอนี้เลอเอาเวย์อิรันนอเอาปะดุคผ่านดุ๊กตุกาอามิลอับบาสอาราชี อาเวกเวด้าอิหร่านที่อยู่ก็ก่าเวกโลโคูเอาไว้ใหท่อกระตุปับลาเวด้าเพตาตันิีาใหสิเกาะเพซันดีเทเวด้าเลิกการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่อโรงงานพลังงานในเมืองอาชูลายยอัชูอาวิตาสูอาชูลอาชาลูเยผ่านกางบ้าบะเนาะเอ่อเวด้าเลยอิสราเอลตั้งหนึ่งหล่อคาวเวด้าอิหร่าน อนิวเคลียร์อาตาุกทอลอปเ้เวอาซาลูเยอีเลออุอูไวได้ใอิรันอะก็เชื่อเลยนี้ถือเป็นการยกระดับสถานการณ์อันตรายเอาไว้อีเตวิดาเมตาลอบาอยุหนอเมตาดูอุท้อไปดาตาลอบายุอาตาอุ่าและอาจจะทำให้ภูมิภาคเอาเปอร์เซียและทั่วโลกเข้าสู่สงครามได้เจวดากันดูเกร็อบายูไวดาเลเปอร์เซีย อพอลเลตกัวเพนนี่เขลตาดึกกเกทอบ้าผืออัตตาตะกะดิบาปะตะปาขอขุดอพเลตตาดึกกเกทออัตตาวีนี่หลออะเวนอัปปัสอาราศีอิรันอัตาดอเดอะเวคล็อกอวิทาสุติกุคอลกาเวคล็อกโคปาพลาเวดาจิจานี่นี่หลอเทวดาลิอิสราตาหุเตกะไขเมตัลอัลลอบ้าอยู่ตุ้มมา นาะมีตาลาโลบายูด mm ูมาลโวิบลอนีเดอเอาเวปาพลาทอกโดเวด้าเลออาเกเตอร์เทเวด้าอ่าละอากเตกะเนาะตาตกากีอามีเวด้าเลออิบราฮิมรารีซาอีเอาเวเกเวด้าอยู่กับคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติของรัฐสภาเกเวด้าเลอคอมมิตี้เตกะบากาโดอ่าทีโกเนาะอับโลอาตาเกตาเกลติเดพา อาเวสีเวดาทิจาอีกล่าวว่าปฏิบัติการทรูพรอมิส3ของอิหร่านจะดำเนินต่อไปเทวดาคอบเรลัยอ,อิสราเอลอัศวีที่พระตาหูตาเกตดะปลอยอยาอีปูเวดาสิขอปตาหูตาเกงเนาะลาโกเวดามีเลยทรูพรอมิส3อีนี้กันเลเวดาซูเมียกุยกุยเนาะเทวดาเลยจนกว่าอิสราเอลจะถูกทำลาย ปากะหูเกเวดาปะโอเปอเรชั่นตบลอนยาอีทรูพรอมิส3รีอนตุเลอ,อิสราเอลกะเป่ตัมมะฮาววกวีออัดจิมเนี่อ้อโดยจะมีการโจมตีที่กว้างขวางยิ่งขึ้นรุนแรงยิ่งขึ้นและสร้างความเสียหายรุนแรงยิ่งขึ้นตามมาลากเเลาเตอนกเยเวดาจิจานี่เตเวดาปากาหูตาเวดทรูพรอมิส3รีอนปากะคาอิสราเอลอาร์ท อัดกั่วเลท่อโดยชูท่อวีบลอนี่ปะกะตูเกท่ออะตูเวติตะพะตะหากัวหากออัดกั่วเลท่อเลท่อสุเมญะกุยกุยนี่อ๋ออะเวนี่เดอิบราฮิมอารซีบากาดอทีกออัดตาดอเตเดอะคู่ผัดนออ่าเลบอะเวบลอตะกะปะอะเวตะปะพลานนี่ลอเออมาตะปะบาตาตะไข่นอไม่เมลอิสราเอล atahutare te blonyai ni de menjadi le awe convert rising lion ka eh meme le i rat ta kapahoni convert le true promise free eh no keveda ko kibbi atahutare no je le nu lo qual x apuni de awe ah bakad do israel ta hip lot ka yi le po le comment du o du o ta no sina ta no teveda le er da ta blola le အဝယ်ဒူဘလောနောပုဝေဒါတိတ္ထဖာအလေပုကပားစုလောစုကြေဘောအပေါတာတော်ညေလာနောကောလီဒူတေဝဒါနာကလုခိပ္ပာတတိတ္ထဖာနေနာကရဘာလေကျူလောလဲ့အဝယ်အာယတောလောအာလီခမနီအတ်ဒေတေဝေ ตากอเลอัดดุจตุตุกมอเกเตเลอีรันอากอปุตรานี่เนาะเดเลจุลละเดนุ๋ยหลอดเตวนาตากเฮลคาโจนี่เกเตลอปัวเวนีลอเตวเมปาลายฮีชูตาสูตางมอเลอีรันละโกดอตบีอปูนี่ลอเออเดลาเตทันคาเดเมจิเนาะติมิงเกตลากิเดอากอมยาเดเตวดาเลนาคาลอบเลกุ๋ยอีรันอากอดอบีบาซาตะกี อายาตุลอดกันเมื <ikka> ่อโมดีนเน่ทำเมล่าอาตาคุกิจักการอิสราเอลพอคู่อนีน่ก็เติร์กตะซีบาเทวดาเออว่าเลขาเมตาจะดูเองกันน่าดาตาบาดูบาตุโลจีเนาะโอเคเอาเงินเดอรเมื่อวันด้าอ่อวิลด์ัเข้าสัตว์ตัวที่เราเวกุยกลายทบบ้าขาดอิสราเอลตุอาตาฮิบลลอห์เมื่อวันสู้ปวีอิรันที่พกงพนี่ไม่เลตสตาปุนเียรากราะยาเว the blue galaxy nó le Iran takapa ni lebih kuat dino no no dua baya eh pa plateau veita ditata chodelata tu utibah di to de pentingnya so so lo saton le Israel kha atubetit pa cheter chi lur chi geta so to soinira berarti de to de pentingnya so le Iran takapa ni nui chi ko ga badok after baya chi chi do kuiga เมมเลอิสราลควเนี <S ess> ่ยด <ess> ูพย <ess> ิตเตือกติโกแพปุกกุ่ยเนี่ยปะนัฮูลอัฟรีตะราดิลอแพตาสาท่อตะปกโบบะซันน่ะคือไกนูลอเซอร์ซอลินี่ปว่าสีเนี่ยลออิสราลควเนี่ยตะจิกาเนดิฮั่วกาลิบาบะดูนี่ตะจิกาเนดิอะกาคีกะยาลิสิกอบานอดอกวาลาบะดูบะที่สีอาร์กเตอร์อันนี่เนเมวะดาแทอ่าเพซักทิดีอ่าเพวีกอวดาบัดยาเลอูเมดาเลชื่อออวิส อาจคนละนี่หรอเอ่อตาตบลเนี่ยเตวะดาอีรันยาพันนีเวดาเอ่ออิสราลเนี่ยปัวๆติเนี่ยเตเปียขอเลตาลอเวเนลุยาเตเปียขอเตวะดาอืมตมีเกตลาลิเดบกบอขกกวางดาอีตาอุตะเลกอคิบีอ่าอตาฮูทาเรนี่หรอเมกกเตชีดิเตนปาบาอนกตาลันตะดุตายาเนเดอ่าปชมุลาลากอกเตเนาะเมดกเตบาเนี่ยดุตาฮอฮอดิบากเกโท ผ่านรูปผ่าทอลอเนาะโอเความพลังดูสิไงตะมูลกดิีผ่าเทยหรอ